อ่าสวัสดีครับเฮ Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Bleach Soul Resonance นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมารีวิวรีวิวทุกตัวละครเลยนะครับเผื่อใครที่แบบว่าจะเล่นตอน open ว่าตัวไหนดีไม่ดีบ้างนะครับ อ่าแป๊บนึงนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดนะครับ ทุกตัวละครตัวไหนเก่งด้านไหนบ้างคุรุคุรุสกิอิจิโกะตีเร็วแล้วก็ท่าแรงมากครับส่วนเบลคุยะเวลาโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะวาร์ปไปข้างหลังค่อนข้างโกงครับส่วนโยริจิตะกี้ตีเร็วมากหมัดต่อยโอ้โหตาแทบมองไม่ทันเลยไวมากครับพี่แว่นเอ่อวาร์ปวาร์ปวาร์ปดาบตีพี่หมานี่สายแทงครับแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ตี อุราฮาระ buff โจมตีแล้วก็พี่โรนซ่ากินคาคุเอ่อมันตีกว้างเลยอะหอกมันอะกว้างมากครับ แต่ที่หมีเล่นมาทั้งหมดตัวไหนโกงสุดใช่ว่าหมีให้เบียวคุยะเพราะว่าเวลาตีธรรมดาเนี่ยมันว้าไปตีข้างหลังครับคือเราไม่ต้องหลบมากแต่คุราสกิอิจิโกะนี่ต้องเอ่อเวลาตีไปตีธรรมดาเนี่ยมันจะกระโดดตี มันก็ต้องหลบอะเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้านะครับแต่ถ้าถ้าพี่แกตีไวโคตรนะครับเดี๋ยวหมีลองให้ดูเนาะ นี่ครับตีธรรมดาครับ อันนี้เทสึกะเทนโช ท่าของแกเนี่ยถ้าเกิดสมมติตีธรรมดาแล้วค้างไว้แป๊บนึงแล้วกดตีเนี่ยแกจะฟันเป็นรัวๆครับ เนี่ยเนี่ยในอย่างตะกี้เห็นนะอ่า ถ้าเกิดกดตีรัวๆแกก็จะเป็นท่ากระโดดพุ่งไปฟันครับอย่างที่เห็น อันนี้เทสึกะเทนโชนะครับ เวลาเรากดเทสึกะเทนโชเสร็จกดตีธรรมดามันจะฟันเป็นรัวๆอย่างตะเกียครับ คืออิจิโกะมีมองว่า damage แรงแล้วก็ไวมากครับตัวมันตีโคตรไวอ่ะประมาณนี้ เห็นปะเนี่ยเนี่ยสังเกตไหมถ้าเราตีสามทีแล้วปล่อยไปแป๊บนึงครับแล้วพอตีเห็นปะมันก็จะฟาดรัวๆประมาณนี้นะครับ มีการ combo มีการ combo นี่ครับเทสึกะเทนโชเข้าไปสับเข้าไปทีหนึ่งหลังจากปล่อยเทสึกะเทนโชเราตีธรรมดาก็จะเป็นการฟันรัวๆอย่างตะกี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราดูในส่วนท่าไม้ตายก็คือเรียกพลังหน้ากากฮอลโลนั่นเองนะครับทำให้ทำให้อิจิโกะมีพลังครับ นี่พอเรียกเสร็จมันก็จะฟาด warp มาฟันอย่างนี้ก่อนเลยครับแล้วเอ่อตอนที่เราเข้าสู่โหมดหน้ากากฮอลเลอร์เนี่ยเราสามารถใช้เทสึกะเทนโชกดสองทีได้เลย ซึ่ง damage แรงมากครับแล้วก็โคตรเท่เลยนะอิจิโกะนี่กดท่าไม้ตายก็จะเป็นในส่วนเทสึกะเทนโชแบบ full power นะครับตอนใส่หน้ากากฮอลโลเต็มพิกัด แต่อิจิโกะหมีไม่มีตัวนะแต่เบียคุยะอะไรพวกนี้ตัวตัวอื่นหมีมีหมดนะก็บอกได้เลยครับว่าเอ่อ damage แรงมากแล้วก็ควรหาเบียคุยะมาด้วยเพราะว่าเบียคุยะมันจะมีท่า passive เนี่ยบวกเอ่อโจมตีของสายฟันเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งคุราสกิอิจิโกะร่างบังไคนี่เป็นสายฟันนะก็มาคู่กันได้เลยครับตีแรงโคตรนี่ จ้านี่เท่โคตร บอสมาครับ โอ้โห เดี๋ยวดู damage เอาไปแล้วกันฮอลเลอร์บังไคยา สับไปก่อนแล้ว แล้วก็เทสึกะเทนโชสองจังหวะไป แล้วก็ทามาตาสุดยอด เทสึกะเทนโชแบบหน้ากากฮอลเลอร์ ตูม หาย อ๋อ จบไปในส่วนอิจิโกะบังไคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัวอื่นต่อเลย นี่ตัวถนัดสุดของเมย์ก็คือ คุจิกิเบียคุยะนั่นเองนะครับ
仕方がない。
เบียคุยะบอกได้เลยนะ กดปุ่มเดียวผ่าน <laughs> มันกดปุ่มเดียวผ่านจริงๆนะ เพราะว่าแบบ เอ่อ ตัวมันสามารถวาร์ปได้ครับ
ここまで散れ、千本桜。
อันนี้คือเซนโบซากุระ เวลาเราปล่อยเสร็จเรากดตัวอื่นสลับเล่นตัวอื่นก็ได้ครับ ประมาณนี้
ここまで。
อ่ะ กดกลับไปเบียคุยะครับ
食い入るな。
นี่นะ ถ้าโจมตีธรรมดาเนี่ยมันจะพุ่งไปแล้วไปอยู่ข้างหลังครับ ทำให้ เอ่อ ตัวที่เราตีเนี่ยมันต้องเข้ามา มัน มันต้องหันมาหาเราไง เราก็ตีฟรีประมาณนี้นะครับ นี่เราสามารถเอาน้อง เอ่อ หัวชมพูมาคอมโบได้ หรือจะเป็นอูฮาระก็ได้นะครับ เอามาซับบวกโจมตีก็ได้นะครับ แต่คูราสกิอิจิโกะกับเบียคุยะนี่ต้องคู่กันเลยนะ คู่กันแล้วแบบหมีมองว่าเล่นโคตรง่ายเลย หมีไม่มีอิจิโกะบังไคแต่หมีมีแค่เบียคุยะหมีก็จบหมดทุกคอนเทนต์นะ ด่านบอสเอ็กซ์ต้าก็ผ่านหมดสบายๆนะครับ เบียคุยะมันโกง พูดได้เลย อ่ะ ต่อไปเป็นส่วนบังไคนะครับผม
挽回。
บังไค
千本
เซนโบซากุระทาเคโยชิ เวลาเราเข้าสู่โหมดเซตเสร็จเนี่ยเราสามารถกด เอ่อ ดอกซากุระเนี่ยเข้าไปโจมตีสามทีได้ครับ แล้วก็การโจมตีจะเปลี่ยน จะมีพลังออร่าซากุระเข้ามาโจมตีด้วยครับ แต่เนื่องจากว่าตัวของเขาเนี่ยมันจะว้าไปตีข้างหลังอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยมันต้องหันมาหาเราตลอด ก็เลยเราไม่แทบไม่ เรา เราแทบไม่ต้องหลบเลยครับ ประมาณนี้ เราสามารถกดค้างได้ครับ จะเป็นการฉีดเซนโบซากุระไป ประมาณนี้
ここまで。
อ่า เดี๋ยวนี้เป็นการเล่นแล้วนะครับ มาเลยครับ เซนโบซากุระทาเคโยชิ เออคือ ท่าสองจะเป็นท่าโจมตีหมู่นะครับ แล้วนี่ก็คือบังไคไปอีกทีนึง บังไม่ใคร ใครไม่บัง นี่แน่ เซนโบซากุระซาเคโยชิโจมตีมัน นี่ ฉีดใส่ได้ครับ กดค้างเป็นการฉีดครับ แล้วก็ระเบิด นี่ โกงสุดก็ วิธีทำลายที่สิบสาม โซคัตซุย คือหมีจะบอกบอกว่า ไอ้ที่มันโกงจริงๆก็คือการตีธรรมดาของเบียคุยะเนี่ยแหละครับ มันจะวาร์ปไปข้างหลัง คือเอาง่ายๆกดตีปุ่มเดียวก็คือผ่านได้ทุกตัว เวลาใช้ เอ่อ บังไคเสร็จแล้วเราสามารถกด slash รัวๆได้ด้วยนะ ก็เข้าถึงตัวเรายากอยู่นะครับ
うせ
นี่ ฟาดตายหมดอะเบียคุยะบอก
身の程を知れ。
บอสเหรอ แกจะทนพลังของข้าได้หรือเปล่า นี่จับฉีดซะเลย นี่เซนโบซากุระฉีดซะเลยครับ
終わり。
ยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ งั้นก็เอาชิไคไป เซนโคเซนโบซากุระแบบชิไคไป เห็นนะ เวลาโจมตีเวลามันจะมันมันจะพุ่งไปข้างหลังครับเนี่ยข้อดีดีที่สุดเลยข้อนี้ ก็จบไปในส่วนเบคุยะนะครับ อันนี้หมีบอกได้เลยว่าหมีใช้เบคุยะคู่เบเอาพูดตรงๆเลยใช้เบคุยะตัวเดียวจบไปทุกคอนเทนต์นะอะบอสยากยังไงก็ผ่านหมด เพราะว่ามันตีเราไม่โดนครับ แต่ว่าบาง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 บอสมันก็ไวนะ เพื่อนๆก็ต้องดูให้ดีด้วยก็ต้องมีหลบด้วยนะครับ อ่าโยริจิเป็นการโจมตีหมัดที่น่าจะเร็วที่สุดในเกมแล้วเพื่อนๆดูดิ ตามองแทบไม่ทันเลยแกไวมาก ก็ถ้าเกิดเผื่อใครที่แบบอาจจะชอบแบบสายไวแบบโอ้โหแบบต่อยแบบหายอะไรอย่างเงี้ย สายหมัดก็เป็นคำตอบของคุณได้นะครับเผื่อใครจะชอบโยริจิก็สามารถจัดได้ ตูมชิคะอะไรนะมันชื่อเซ็งโคเออเซ็งโคอ่าแล้วตัวโยริจิเวลาโจมตีเสร็จจะได้ buff ทางซ้ายเพื่อนเห็นปะเราสามารถกด buff ได้นะครับเวลามันขึ้นมานะทีมหมัดเหรอก็มีเนมมีโยริจิแล้วก็พี่หมานะพี่หมามาแทงพี่หมาเวลาเราไปเล่นคนอื่นเราสามารถกดซ้ายเรียกแกมาตีได้นะแล้วพี่หมาแปลงร่างบังไคตัวเบลเลอร์เลยแต่นี่เป็นการ test โยริจิครับนี่ไงเตะโคตรไวอ่ะที่เขาบอกความเร็วเหนือเหนือแสง <laughs> มองตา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 มไม่ทันน่าจะอย่างนั้นนะครับพอพอเราใช้ท่าที่สามเสร็จแล้วเห็นไหมตัวจะเป็นสายฟ้าครับจะมีการโจมตีที่แรงและเร็วกว่าเดิมด้วยดูดิโอ้โหต่อยมันจริงๆเลยตัวอะไรก็ไม่รู้นี่เออเวลาเวลาเราใช้ท่าที่สามเสร็จแล้วเรากดค้างได้นะนางจะเอาหัวลงมาพุ่งชนนะโคตรเถื่อนเลยบอสเหรอจะเอาครับนี่ไงกระโดดถีบหน้าสั่นพี่หมาช่วยหน่อยเร็วเนี่ยครับพี่หมาสามารถแปลงร่างได้แต่นี่หมีจะรีวิวโยโรอิจิเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะเอาพี่หมาออกก่อนโอเคการโจมตีไวมากครับโอ้โหถีบโอ้โหโอ้โหมันเหลือก็เอาไปเส้นไข่เปรี้ยงเข้าไปตายจบสุดยอดจริงๆใครที่ชอบแบบสีศิลปะไม้มวยไทยหรือชอบเร็วๆอ่ะโยโรอิจิคือคำตอบเลยแต่โยโรอิจิหมีว่าถ้าถ้าเกิดจัดอันดับแบบ tier S กับ A โยโรอิจิหมีให้แค่ A นะตัว S จะให้อิจิโกะบังไคกับไอเนี้ยครับเอาให้สามตัวมีไอ้นี่ด้วยอ่าใครนะเทสึกายะเทสึกายะมีให้ทดลองด่านเจ็ดหนึ่งมีลองแล้วโอ้โหแม่งโกงอ่ะเออแล้วก็มีในส่วนอีกตัวหนึ่งคือไอ้นี่ครับอะไรนะอ่าเบียคุยะสามตัวนี้มีให้ S เลยเล่นง่าย อ่าต่อไปในส่วนโทเซนหรือพี่แว่นนะครับ เขาเป็นสายทะลวงนะ สายทะลวงก็เล่นกับพี่โรนซ่า แล้วก็ตัว sup ไปเอาเป็นไอ้นี่ก็ได้ครับ ไอ อุราฮาระก็ได้แบบโจมตีก็ได้ครับ แต่ใครจะเล่นสายทะลวงก็ต้องเป็นพี่แว่นกับพี่โรนนะอ่า คือการโจมตีของแกเร็วมากครับ โอ้โห แม่งฟาดแบบหายตัวฟาดแบบหายตัวหมีว่าค่อนข้างโกงอยู่นะ เฮ้อดูดิ <laughs> ยิงแล้วก็หนี ยิงแล้วก็หนี ถ้าฟันแกไวมากครับ มีถึงบอกไงเกมนี้มันทำ action เก่งนะ ทำทำ action มาค่อนข้างมันนะครับประมาณนี้ นี่กินกาคูครับ เอามา combo สองตัวนี้แหละ แล้วก็เอาอุโรฮาระมา buff โจมตีครับ นี่ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวเรารีวิวพี่แว่นไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อน ใจเย็น นี่สลับมาครับ นี่เจอแผลเป็นเข้าไปสับเข้าไปตัวขาด
鈴虫追式。
อันนี้บังไคใช่ไหมเนี่ย อ๋อจำได้แล้วในการ์ตูนบางไคแกเวลาใช้ฝั่งตรงข้ามมันจะยืนสนิทเลยคล้ายๆหยุดเวลา เออ ก็การโจมตีเราจะเร็วขึ้น damage จะแรงขึ้นด้วยนะครับ เนี่ยพอเราใช้บังไคเสร็จแล้วกดตรงซ้ายได้ครับ จะใช้ท่าไม้ตายเพิ่ม นี่ ท่าแกฟันมันจริงๆเลย เป็นตัวเป็นตัวหนึ่งที่ฟันมาฟันมันมากอะ นี่ โอ้โห โดนหมูด้วยนะน่ะกากบาท โอ้ยเคาน์เตอร์ครับมาพุ่งมาทำนี่ไงล่ะ โอ้โหแกสวนแรงมากนี่แรงระวิญญาณนะครับตอนนี้ เออ เออเจอท่าน้อยฟับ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 นี่โอ้โหกลายเป็นลูกกากบาทแล้วทำไมหมีรู้สึกมันเบาๆไงไม่รู้ <laughs> แต่มันเร็วมากนะ พูดถึงแบบเออ speed นี่คงหนึ่งพันเลย เร็วเร็วเกือบโยโรอิจิเลยอะเออแต่ว่านี้ใช้ดาบนะครับ อื้อหือ ใครชอบแบบวิถีนักดาบซามูไร อุ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทัน โอ้โห โดนเต็มๆหน้าเลยตะกี้ ใครแบบอยากเป็นบัตโตไซต้องต้องต้อง ต้องพี่โทเซนเลยครับ แม่งเหมือนชิบหาย วิชาหยุดเวลา เอาเฮ้ยวาไปไหนวะ เออเออนี่ครับ เอ๊โอ้โห เท่เหลือเกิน ดอกไปในส่วนโทเซนนะครับ เอาไว้เล่นเทียมทะลวงคู่กับกิกาคุไอหัวโล้นน่ะ เออ แต่ทีมฟัน โอ พี ว่ะนะ มีบอกได้เลยทีมฟันแม่ง โอ พี อ่าต่อไปพี่หมานะครับผม เอ่อ อะไรเนี่ย โคมาบุระนะครับ พี่หมีเรียกพี่หมาแล้วกันนะ พี่หมาเป็นสายแทงครับ แล้วก็เป็นสาย sup
生隊隊長、駒村佐治。
คือเขาสามารถสร้างโล่ให้เพื่อนได้ แล้วก็เวลาเพื่อนเล่นอยู่เนี่ยกดตรงซ้ายอ่ะ แกจะไป เออ เอาดาบช่วยฟัน ดาบ แกจะเรียกบางใครตัวใหญ่มาช่วยฟันนะ เออ ในการโจมตีธรรมดาจะมีเรียกเนี่ยครับ ตัวบางใครมาช่วยฟันด้วยนะ นี่ skill หนึ่งก็คือกดไปแล้วสร้างโล่ครับ เห็นปะ เวลาสร้างโล่ออกมาเนี่ยเราสลับไปสวิตช์ที่ตัวละครอื่นก็จะได้โล่ด้วยนะครับ พี่หมาเล่นกับทีมอะไรโยโรอิจิเลยครับ แล้วก็เนม เนมสายหมัด นี่ไงซาดฟาดเขาให้ บังไค โอ้โห บังไคแกน่าจะอลังการที่สุดแล้ว เพราะว่ากลายเป็นยำ เอ่อ ยามาโตะซามูไรใหญ่เลยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือฝั่งตรงข้ามตีเราไม่ได้ มัน มันตีได้เปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่น่าจะตีได้มั้ง ดู ดูจากทรงแล้ว มาครับ มาครับ นี่ไงพี่หมา แต่พี่หมาเบานะ damage อะ เพราะแกเป็นแทงค์อะนะ สายแทงค์เต็มตัวเลยครับ ต้องพี่แกเลยครับ นี่สับเข้าให้ คน คนอื่นตีธรรมดาไม่เคยมีบังไคเรียกแบบนี้ แกเรียกมาได้เลยนะ สร้างโลกครับ เออ เอาดิ คาแทงค์ครับ ข้าเกิดมาเพื่อแทงค์ใครจะทำอะไรข้าได้ เออ สับมันเข้าไป ช้าไปหน่อยนะ ก็แทงก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่ได้เน้นโจมตีครับ ทีมครับ ถ้าเรากดซ้ายจะเป็นการใช้ท่าไม้ตายปิดฉาก
さてと、すごいじゃない。大丈夫。
เออ เรามาดูเนมบ้างดีกว่าครับ สับมันเข้าไป ไอ้ชัว โอเค เดี๋ยวหมีเล่นตามเงื่อนไขซ้ายบนแป๊บนึงครับ แค่มารีวิวให้ดู
さてと。
น่าสังเกตเห็นไหม ถ้าเกิดตัวละครเราตีไปแล้วมันขึ้นตรงสีแดงขึ้นมาไฟขึ้นเนี่ย เรากดปุ๊บเนี่ยพี่หมาจะเอาดาบมาช่วยฟัน นี่ครับ เปี้ยง อ่า ประมาณนี้ โยริจิมัน มันต่อยมันมากเลยว่ะ เออ ต่อยเท่มาก ผู้หญิงอะไรครับเนี่ย ต่อยเท่จริงๆ อ่า ต่อไปเป็นส่วนบังไคนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเทสการทดสอบบังไคนี่ครับ เป็นบังไคที่อลังการสุดแล้วมั้งตัวเนี้ย แต่มีว่าถ้าเกิดปูยามาโตะมาน่าจะเวอร์กว่านี้ <chuckles> ปูยามาโตะนี่แกไฟวาง วางไฟล้อมค่ายเลยไม่เหรอ ถ้าจำไม่ผิด อืม เอาล่ะ เอาบังไคเข้าไป สับกระบาล เรียบร้อย แต่หมีไม่ค่อยชอบตัวนี้ เพราะมันช้ามากเลย อย่างว่าแหละเป็นแทงก็พอเข้าใจได้อยู่แหละ เออ นี่ครับ โอ้โห นอกจากตัวเราค่อนข้างแข็งมากด้วยครับ อะไรครับ อะไรครับ เราเหรอ เคาน์เตอร์ครับ นี่ล่ะหมัดหมา damage ค่อนข้างเบานะ เพราะว่าสายแทงก็อย่างเงี้ย อืม สร้างโล่ครับ เออ อะไรครับ วิ่งมาชนกับเคาน์เตอร์ซะเลย นี่ไง วิธี อ่า ไม่ไหวครับ อย่างนี้ต้องเรียกบังไค นี่นะกวาดให้หมดเลยครับ นี่มาเลยครับ ยกขยงมาให้หมดเลย ซามูไรผู้นี้จะสับพวกแกเอ็กนี่อย่าทิมเขาให้ อย่าหาเรื่องอย่าหาทำ มีใครอีกไหม เอาเอามาบอสเหรอ โอ้โหนะ เนี่ยข้อดีก็คือมันดูดิ มันยิงเราได้บอกว่านั่นน่ะ ตะกี้มันเข้ามาชนตัวเราแต่เลือดไม่ลดนะ แสดงว่าตีเราไม่ได้แน่เลย ออกไปท้าสุดยอดของข้า หมาผู้นี้ สับกระบาลก็ให้ครับ โหบอสเกือบตายเลย ถือว่าตอนแรกตอนแปลงร่างเป็นบังไคตีแรงโคตรเลยนะ เออ ประมาณนี้ครับ จบในส่วนพี่หมาไปแล้วกันเนาะ คุรุสกิอิจิโกะ ตัวประกอบหัวส้ม อ่ะ ต่อไปอุระ อุระฮาระนะครับ อุระฮาระเป็นสาย sup buff โจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ได้อยู่ สาม stack เก่งไหม ก็มันไม่ใช่ตัว damage เป็นตัว sup ครับ เอาไปลงได้แทบทุกทีม แต่ส่วนใหญ่จะไปลงทีมฟัน ทีมฟันนี่หู damage คูลมากเลยอะ มีอุระฮาระนะครับ นี่ แก skill แรกคือการแปลงร่างครับ เป็นคล้ายๆหลอกแล้วมันจะระเบิดติดพิษด้วยนะ อันนี้บางใครครับ จะเป็นการยิง เอ่อ วิถีทำลาย สิบห้า ป่ะ หมีจำไม่ได้แล้ว ถามว่า damage แรงไหมก็กลางๆ เพราะว่าตัวของอุราฮาระเป็นสาย sup ไม่ใช่สายโจมตีแท้ๆนะครับ ก็เหมาะกับการเอาไป sup ได้หลายๆทีม มีแกไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน <laughs> ชอบไอ้ท่าแปลงร่างเป็นไอ้เนี่ย ตัว ตัวปลอมแกแล้วระเบิดอะแรงอยู่นะ อืม แต่แกฟันเบามากเลยว่ะ แล้วสาย sup อย่างเงี้ย คือดาเมจ damage แบบ แบบมัน มันไม่คุ มัน มันไม่อลังการอะ เออ ตัว sup อะนะ นะครับ อยากเจอวิถีทำลายที่สิบห้าเหรอ เข้ามาเลย โห ตีบอลแล้วขีดๆเอง ก็จะตาย โอ้ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเจอระเบิดแน่นอนครับอย่างงี้ เฮ้ย ระเบิดก็พอแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย บังไค โอ้โห บังไคก็ใช้ได้อยู่นะ เออ สับมันครับ อ่ะ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนเห็นฝั่งซ้ายป่ะ หนึ่งร้อยเต็ม เราสามารถกดเรียก เอ่อ ลูเคียมาช่วยยิงได้นะครับ หนึ่ง เออ อะไรครับ เคาน์เตอร์ครับ อะไรครับ อย่าหาทำเข้ามาเลยครับ ไม่อย่าเสียบเขาให้ นี่ครับ เรียก เอ่อ ลูเคียมาช่วยยิง ลูเคียมาช่วยป๋าเลยเร็ว ลูเคีย นี่แน่ เรียกลูเคียมาครับ เอาไปวิธีทำลายที่สิบห้า damage อาจจะไม่ลดเหมือนตัวอื่น แต่ก็เล่นได้ครับ มันเป็น มันเป็น sup อะนะ อ่ะ จบเรียบร้อยนะครับ อุราฮุระก็ควรเป็นตัวที่รี แต่ว่าตัวแรกที่ควรรีหาคือเบียคุยะครับ ไม่ได้หมีย้ำนะ อยากเล่นสบายเบียคุยะต้องหนึ่งตัว เบียคุยะมาทุกอย่างจบ มันเล่นง่ายจริงๆ อ่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายคือกิงกาคุนะครับ ก็คือพี่โรนซ่าท้าทวยเทพนั่นเองครับ พี่เครโทส เราเล่นนะ ซึ่งจากที่หมีลอง test คิงคาคุมีท่าโจมตีที่เออกว้างมากแล้วก็ตัวของเขามี combo เยอะอ่ะเออ เดี๋ยวมีตีให้ดูครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นเกจตรงซ้ายป่ะถ้าเกิดเก็บหนึ่งร้อยเสร็จให้เรากดสี่เหลี่ยมค้างครับกดกดโจมตีธรรมดาค้างมันจะเป็นท่าทิ่มทะลวง อันนี้เดี๋ยวมีตีธรรมดาให้ดูก่อน นะท่ามันค่อนข้างแบบตีกว้างมากครับ ท่าค่อนข้างที่แบบเอาไว้กวาดคีปโดยตรงเลยอะ อันเดี๋ยวขอเก็บเกรดครับเก็บเกรดห้าสิบแล้วอีกแค่สองเจ็ดสิบห้าแล้วอ่ะจะร้อยแล้วอ่ะหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยทำไงครับกดค้างครับ กดแค่ตีค้างเห็นป่ะนี่มันจะแทงทะลุอย่างนี้แล้วก็ฟาดมันจะเป็นติดแผลเป็น คล้ายๆเฉือนมันอะอย่างนั้นอะ อ่าต่อไปในส่วนบังไคนะครับ จริงๆมันตีมันมากเลยนะเนี่ยโอ้โหคอมโบ อันนี้กดค้างครับกดค้างกดค้างจะติดแผลเป็น บังไค พอกดไปแกจะโจมตีหมู่แป๊บหนึ่งแล้วเสร็จแกจะเรียกเออบังไคแกจะเป็นดาบใหญ่นะครับ เวลาตีจะติดแผลเป็นด้วยนะครับ อืมแม่งโคตรกว้างเลยอ่ะเป็นตัวเอเป็นตัวที่ตี เอ อี หมู่กว้างสุดที่สุดในเกมแล้วมั้งเนี่ยมีดูทรงแล้ว อ่ะตอนเราเข้าร่างบางไคเสร็จแล้วถ้าเรากดซะเออหมีไปกดเครื่องก่อนขออภัยนะครับ เรียกบังไคมาไหมทุ่มเข้าไปครับบึ้งอ่า สมมุติถ้าเรากดบังไคอยู่ใช่ไหมแล้วเรากดท่าไม้ตายบังไคอีกทีนึงอ่ะมันจะเป็นการพุ่งไประเบิดแบบตะกี้นะครับประมาณนี้ โอ้โหถ้าเกิดสมมุติด่านไหนคีบเยอะๆอ่ะ เอาโลนซ่ามาได้เลยครับมันกวาดดีมาก กวาดกว้างกวาดไกลต้องเขาเลยครับเสียบทีตายหมดอะ อะไรครับเอ้ยเคาน์เตอร์ดิครับมามามาหารกากโลนซ่าท้าทวยเทพคนนี้อย่างนั้นเหรอเอามาเลยเออเออเห็นไหมมันตีหมูดีครับ นี่เจอนี่นะครับพี่แว่นซ่า พี่แว่นซ่าก็ขอโอ้โหฟาดแรงเหมือนกันแปดแสนเลยเหรอ มากินกับกูดีกว่าครับบอสมาเจอหน่อยดีกว่ามา นี่ไงทุบครับติดแผลเป็น อย่างนี้ต้องบังใครตัดสินใจกันแล้วอย่างนี้นี่ครับทีมเขาให้เลยครับตอนนี้ เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราไปกดท่าบังไค skill สามทีมันก็จะพุ่งไประเบิดครับประมาณนี้ ผมไม่ต้องนะครับตีแรงเอาแล้วครับบายโอ้บอสตายเรียบร้อยครับประมาณนี้อ่าก็เป็นการรีวิวทุกตัวละครนะครับเกมเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้จากทางทีมงานนะหมีไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าก็เผื่อใครสนใจ Bleach Soul Resonance ก็สามารถรอวันนั้นได้เลยครับอันนี้ก็แนะนำเลยว่าตัวโกงสุดคือเบียคุยะกับเอ่ออิจิโกะแต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คืออิสึกายะไอ้มังกรน้ำแข็งอะ แต่ว่าในตู้ยังไม่มา แต่ว่าไปทดลองเล่นได้ตอนด่าน เจ็ดหนึ่ง นะ ประมาณนี้นะครับ ถ้ารีหาก็อันนี้แนะนำเอาเบียคุยะ ส่วนอิจิโกะมันมีตู้ limited อยู่แล้ว เดี๋ยวเติมเปิดตรงนั้นก็ได้ แล้วก็ล็อกตู้เอาอุราฮาระเรียบร้อยครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ